สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงดู ทีเซอร์จ้า <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูทีเซอร์นะครับผม วันนี้เราจะมาดู My Only 12% ลุ้นรัก 12% จ้า ห้อยเอาหนู <laughs> ตอมอรีแอคหลังจากที่เราเข้าสู่วงวานด้อม Santa Earth เรารู้สึกว่าคู่เนี้ยเป็นอีกคู่หนึ่งที่ Oh my gosh น่ารักน่าใจนะครับผมถึงเราจะเข้ามาช้าแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีต่อใจมากๆเลยนะอีกอย่างน้องเป็นชาวเหนือด้วยเราก็รู้สึกว่าเราต้อง support ชาวเหนือ วันนี้เราก็เลยจะมาดู Official Trailer ของ My Only 12% ลุ้นรัก 12% จาก studiowabisabi นะครับ เนื้อเรื่องคร่าวๆจากที่อ่านมาเนาะก็คือมีคนชื่อเค้กกับซีอิวใช่ไหมเค้กเป็นเด็กร่าเริงซีอิวเป็นเด็ก introvert นิดนึงนะครับผมโดยที่เขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆซีอิวเนี่ยมี safe zone ก็คือเค้กใช่ปะแล้ววันหนึ่งเนี่ยเค้กเนี่ยก็เริ่มห่างออกไปทีละนิดทีละนิด เฮ้ย เราจะมาดูซิว่า trailer เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกยังไงได้บ้างนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
เมื่อนานมาแล้ว ผมเคยอ่านบทความหนึ่งในนิตยสารของเจ๊หอมโดยบังเอิญ เนื้อหามันเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่คุณจะสมหวังในรักครั้งแรก พวกรายละเอียดอะเหรอ ผมลืมไปหมดแล้วแหละ แต่ที่จำได้แม่นก็คือ เลข 12%
น่ารักอ่ะ นี่ไงเขาเป็นเพื่อนกันแต่เด็ก
ผมกับเค้กอะบ้านเราอยู่ติดกัน ครอบครัวสนิทกันมาก
อ่า
ฝากด้วยแล้วกันนะ
ได้เลยครับ เค้ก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 ไปโรงเรียนก็พร้อมกัน อยู่ด้วยกันเยอะจนคิดว่าเราต่างเป็นโลกทั้งใบของกันไปแล้ว
ก็ไปสิ
อ๋อ
ก็ไปสิ
เฮ้ยเดี๋ยวครับอีอยากเล่นหมากฮอสอ่ะ
เค้กนัดพี่ลินไว้แล้วว่า
อุ้ย
เดี๋ยวอีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเค้กเล่นด้วย
ปี้เคยรู้สึกว่าตัวเองสำคัญมากๆ
อุ้ย
แล้ววันหนึ่งไม่สำคัญเหมือนเดิมแล้วไหมอะ
หมายถึงสำคัญน้อยลงอะเหรอ
อุ้ยแรงนะ
แต่อิวคิดว่าอิวรู้สึกแบบนั้นกับเค้กอะ
อุ้ย
แต่กูกับยูไม่เคยมีพื้นที่ส่วนตัวนะเว้ย ทำมาเป็นพูด เดี๋ยวโตขึ้นนะ กูจะรอดูว่ามึงจะพูดอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
อยู่กับเค้กไม่สบายใจเหรอ
อิวดูแลตัวเองได้นะ เค้กไม่ต้องยุ่งได้ไหมอะ
เค้กยังสำคัญอยู่ใช่ไหมอะ ยูถึงมีอะไรไม่บอกเลยอะ
แปลกเนาะ โตมาด้วยกันแท้ๆ แต่พอมาโรงเรียน ทำเหมือนเป็นคนแปลกหน้า
เอาอะไรเนี่ย
ทะเลาะอะไรกับมันอะ
ไม่ทะเลาะสักหน่อย
แล้วที่เดินหนีมันคืออะไร
ก็รู้สึกวันต้องเสียเธอไป ก็เตรียมหัวใจไว้ก่อนแล้ว
โอ้ ย
เค้กจะไปอเมริกาเหรอ
แต่ในวันนี้ยังอยู่คนเดียวไม่ไหว
อ้าวคิดไปอเมริกาเหรอ
เค้กจะไม่อยู่กับมิวแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ขอเวลาให้ฉัน เข้มแข็งกว่านี้อีกหน่อย
อุ้ยเออเล่นดีมากเลยอ่ะ
จะคอยทำตัว
โอ้ยมือเปื้อนหมดแล้วไปล้างมือไป เนี่ยหน้าก็เปื้อนเนี่ย
อดทน นิดนะเธอ ขอเวลาให้เรา ได้ใช้คืนวันร่วมกันอีกหน่อย แล้วพรุ่งนี้ จะปล่อยมือเธอให้ไป
แต่ผู้สร้างบังเอิญรักและด้ายแดง
จะไม่มากวนอีกเล
โอ้
ย
ย
รอเค้กกลับมา ใครจะไม่รอก็ไม่เป็นไร แต่อิ๊วรอเค้กนะ
โอ้ย ดีมาก เลิศ <laughs> ตอมอรีแอค แกเอาจริงปะมันทำให้เรานึกถึงสมัยหัวโปกเลยอะ <laughs> แต่เราไม่มีหรอกนะ feel แบบอย่างเงี้ยแต่เราก็ทำให้เราคิดถึงเหตุการณ์ในอดีตหลายๆอย่างนะครับผมซึ่งตัวเอิร์ธเองเนี่ยที่เล่นเป็นซีอิ๊วเนี่ยทำให้เราทุกคนมันทำให้เราย้อนกลับไปสมัยเราเป็นหัวโปกอะเราเป็นเด็กมัธยมแบบเรียนลูกเสือเอยใดเอยอย่างเงี้ยมีอะไรบางอย่างหวนกลับเข้ามาในความคิดว่าแบบเฮ้ยเมื่อก่อนเรามี feel แบบนี้บ้างไหมนะหรือว่าเมื่อก่อนเรามี feel แบบนี้นะอะไรเงี้ยถ้าได้ดูนี่ฉันว่าฉันต้องให้แตกแน่ๆเลยอ่ะมันดีมากๆเลยแล้วที่ต้องชื่นชมนะภาพค่อนข้างสวยเพลงดีส่วนที่ดีที่สุดคือนักแสดงหลักเอิร์ธคือร้องไห้แบบร้องไห้จริงๆอ่ะหนูไม่ได้แบบว่ามาแบบ ไม่ได้มาบีบเพื่อแบบเอาความสวยงามร้องคือเหมือนร้องมาจากใจเรารู้สึกได้แบบโอ้ยปวดหัวใจอ่ะดูแล้วปวดหัวใจไปด้วยเลยอ่ะส่วนซานต้าก็คือ feel เหมือนเพื่อนข้างบ้านที่เราแอบชอบแล้วพอวันหนึ่งเขาก็จะห่างเราความสัมพันธ์เราก็จะไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกที่แบบเศร้า ภาพ mood and tone เอยมันจะออกเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลเนาะซึ่งมันดีเลยเว้ย มันทำให้เรารู้สึกแบบ feel อบอุ่น feel แบบว่าหอมหวาน feel แบบว่านุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีเลย อันนี้ขนาดแค่ Official Trailer นะ 12 สิงหานี้ตัวจริงจะออกใช่ไหม เราจะมารอลุ้นกันเลยว่าต้องเศร้าแน่ๆเลยอะทุกคนลองบอกตมหน่อยได้ป่ะว่ามันเป็นนิยายแนวเศร้าไหม หรือว่า romantic comedy หรือว่าอะไรลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมตมดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราต้องอินได้ง่ายแน่ๆเลย แล้วเราก็ต้องแบบร้องไห้ทุกครั้งที่ตัวซีอิวร้องไห้แน่ๆเลยอะตัวนี้ยังแอบหน่วงอยู่เบาๆเลยนะ สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าทุกคนอยากให้ตม react เรื่องนี้นะครับผม My Only 12% นะครับผมลุ้นรัก 12% คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผมถ้าอยากมีเพื่อนดู feel เพื่อนเหมือนตมนะครับผมโอเคครับวันนี้ตมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ ไปละจ้า안녕.